ในในฐานะประชาชนคนหนึ่งของของอำเภอพานนะครับในถามถามในส่วนของประชาชนกันเนาะ ท่านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการรื้อถอนอาคารเก่า
อาคารเก่านี้ก็สร้างมานานเมื่อปีเท่าที่ทราบ สองพันห้าร้อย ก็ประมาณ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ปีแล้วนะครับ ก็มันก็ชำรุดทรุดโทรม เป็นกาลเวลาของมันนะครับ ก็สิ่งปลูกสร้างก็ เริ่มทยอยที่จะพร้อมที่จะ ถล่มมาทุกเมื่อถ้าเมื่อเกิดพายุหรือว่าสึนามิเออหรือไอ แผ่นดินไหวนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเท่าที่ทราบที่ตำรวจรายงานมาให้กับคณะกรรมการดูนะครับ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรสิ่งที่ ฉุกเฉินหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย เกรงว่ามันจะกระทบกับ ผู้สัญจรหรือผู้มาติดต่อราชการนี่ก็จะเกิดความเสียหายขึ้นครับและใครจะรับผิดชอบในส่วนนี้ก็ยังไม่มีใครรับผิดชอบตรงนี้นะครับ
อืม
เกรงว่าเกิดความล้มตายขึ้นมาก็จะเกิดปัญหา ที่ตามมาครับ
ใน
ตรวจสอบแล้วกำลังสัมภาษณ์
ใน ในส่วนของกตตรที่ได้พูดคุยกันร่วมหารือกันนะหลังจากมีการรื้อถอนแล้วก็
นายกการเปลี่ยนอันนี้ สี่ห้าช่อง
เรามีโครงการจะ ทำเป็น อะไรบ้างครับ
สองแปดไหนกำลังสัมภาษณ์อยู่
เอ่อ หลังจากรื้อถอนเรียบร้อยนี่เขาก็ยังคงยังไม่มีงบประมาณอะไรนะครับ เท่าที่ทราบเขาคงจะเอาเป็นที่ฝึกของตำรวจ แล้วก็ทำกิจกรรมของตำรวจ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ได้รับทราบมาเมื่อวานนี้นะครับ
นักข่าวนักข่าวกำลัง
เท่าที่เท่าที่คุยกับผู้กำกับกับ
แทงชุด นี่แหละครับ
คณะกรรมการ
สัมภาษณ์ท่านนายก
ของกตตรบางส่วนครับ
โอเคครับ อาจารย์ครับอันสภโรงพักสภพานเก่า มันมีความเป็นประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง
ก็ เท่าที่ผมรู้มานะฮะก็เป็นอาคารที่แบบ ในยุคในยุคนั้นน่ะมันมีการที่จะต้องสร้างไอ้โรงพักนะฮะก็มีนายตำรวจคนหนึ่งที่เป็นผู้กำกับนะฮะก็ออกแบบโดยท่านน่ะจบเพาะช่างมาอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ออกแบบ ออกแบบมาในในฐานะที่ท่านจบเพาะช่างมาแล้วก็ อาคารหลังเนี้ยเป็นอาคารที่พิเศษตรงที่ว่าในยุคนั้นน่ะ <coughs> จะมีการสร้าง อาคารน่ะจะเป็นไม้หมดเลย แต่ นายตำรวจท่านเนี่ยออกแบบโดยให้มันเป็นปูนผสมไม้ซึ่ง มันน่าจะเป็นโรงพัก ที่เดียวในในประเทศไทยนะที่ที่ดีไซน์โดยที่ ไม่เหมือนไม่มีแปลนที่มันตายตัวเหมือนเหมือนสมัยเนี้ยนะฮะที่โรงพักมันต้องเหมือนกันหมดอะไรเงี้ย แล้วผมว่า มันน่าสนใจตรงที่เรื่องราวมันนะฮะว่า พอมีนายตำรวจ จบเพาะช่างมาแล้วก็ออกแบบมันนะแล้วก็มีการสร้างขึ้นจริงอย่างเงี้ยในยุคนั้นน่ะมันน่าจะหรือมันน่าจะเป็นอาคารที่หลงเหลืออยู่ ที่เดียวอ่ะในประเทศไทยนะที่ที่มันมีสตอรี่ที่สวยงามขนาดนี้นะครับ ในฐานะที่ผมเป็นศิลปินอ่าแล้วก็ ผมไม่มีความขัดแย้งกับกลุ่มไหนนะครับแต่เพียงแต่ว่า มันน่าจะอนุรักษ์ไว้นะแล้วผมก็รู้สึกว่าถ้ามันจะหายไปจากอำเภอพาน มันน่าเสียดายนะครับ แล้วคนในอำเภอพานน่ะก็น่าจะเสียดาย หลายๆคนน่ะน่าจะเสียดายเหมือนผมนะครับ
อายุอาคารนี่ประมาณกี่ปี
เห็นเขาเขียนในในในป้ายนะฮะว่าสร้างในปี สองพันห้าร้อย นะฮะปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็น่าจะ หกสิบเจ็ด ปี ครับ
ความรู้สึกแรกอย่างหลังจากทราบข่าวว่าจะมีการการทุบทำลาย
ผมตกใจครับ ตกใจแล้วก็รู้สึกว่า อุ๊ยมันมันทำไมถึงถึง ถึงต้องต้องต้องทุบทิ้งอย่างเงี้ยนะครับ ก็ในความรู้สึกของผมอะผมรู้สึกเสียดายมันแล้วก็ เอ่อ มันน่าจะเป็นแหล่งที่แบบเออเรียนรู้ของสถาปัตย์ สถาปัตย์รุ่นใหม่ว่าเฮ้ยมัน มันน่าสนใจนะมัน มันควรจะอนุรักษ์ไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีการ มีสมชาวบ้านสมทบทุนเพิ่มเพื่อก่อสร้างโรงพักดังกล่าวด้วย
ก็ เห็นว่าอย่างนั้นนะฮะในในใน ในประวัติที่ที่เขาเขียนไว้เนี่ยเห็นบอกว่ามีร้านหลีหลี ซึ่งเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับ สังฆภัณฑ์นะนะมามามาช่วยมาช่วยด้วยอะไรเงี้ยหรือรู้สึกว่าจะมีการเรียรายเงินด้วยนะครับ
อืม อ่า
จนกระทั่งเเห็นบอกว่า ท่านผู้กำกับท่านนี้ถูกถูกตรวจสอบทางวินัยด้วยอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายมามันคือความตั้งใจของท่านที่จะพยายามสร้างให้มันเสร็จนะ
คือคือมันดีกว่าแบบแปลนที่ที่เขาให้มา
ใช่ ใช่ครับผมมันก็เลยแบบ สุดท้ายมา มันกลายเป็นว่ามันเป็นความตั้งใจของท่านที่จะสร้างมัน
อืม
นะครับ
ก็ ถึงถึงท้ายที่สุดถ้ามันโดนทำลายก็ ก็ต้องยอมรับใช่ไหม
ใช่ครับท้ายที่สุดเนี่ยถ้ามันถ้ามันจะต้องถูกรื้อทิ้งเนี่ย ผมก็คงต้องยอมรับในความเป็นจริงนะฮะ แล้วก็รู้สึกเสียดายแค่นั้นเองครับ
ทีนี้มันหกเจ็ดเนี่ย มันก็ศูนย์แปด